สวัสดีครับ รีวิวรถ หนึ่ง นาทีโดยรถบ้านสุขุมวิท วันนี้ขอเสนอ Mitsubishi Titan สองจุดสี่ MIVEC จี แอล เอส Limited Plus นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Mega Cab เป็นเครื่องดีเซล มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ คันนี้จัดส่งมาให้เรียบร้อยแล้ว ลดราคาพิเศษ ห้าหมื่น บาทนะครับผม จาก สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ผ่อนสบายๆนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ สวยงามมากครับ รถบอดี้สวย ห้องเครื่องเดิมๆเลยครับ ซอกซ้ายขวาเดิม เครื่องตัวนี้นี่ประหยัดน้ำมันมากนะครับ แรงกำลังดีมาก ได้ตัวยกสูงจากโรงงานด้วยครับ เป็นตัวพลัส ภายในเบาะหนังสภาพดีมากๆครับผม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอดูหนังฟังเพลง Google YouTube ได้หมดนะครับ แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ด้วยครับ เลขไมล์อยู่ประมาณแสนเจ็ด รถสวยทรงดีจริงๆครับ ซื้อง่ายนะครับ อย่าคิดว่าซื้อไม่ได้คุยกันก่อน